ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนของวิศวกรออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ครับ หลายๆคนครับมาเรียนที่กรุงเทพที่ออฟฟิศครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนนะครับโหแตะหลักล้านเลยบางท่าน วันนี้ครับมีหลายคนที่สนใจมากๆ ตั้งใจมากๆ แต่ว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ต่างประเทศ อย่างเช่นสปป.ลาวกัมพูชา ไม่สามารถมาเรียนได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงสร้างเว็บไซต์ออนไลน์ Full Option ออกมา เพื่อให้เขานะครับได้สิทธิเท่าเทียมกัน ก็คือมีโอกาสได้เรียนเหมือนกันนะครับ โอเค เราไปดูเลยวิธีการเข้าใช้เว็บไซต์ หรือการเข้าสมัครสมัครยังไง เริ่มแรกครับ เข้าอินเทอร์เน็ตครับ จะผ่านโทรศัพท์มือถือหรือผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกัน อินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นรุ่น Safari เป็น Chrome เป็น Internet Explorer เข้าได้หมดเลยครับ เข้าไปครับ กรอกชื่อเว็บไซต์ครับ onlinefulloption.com ตามนี้เลยนะครับ กรอกเสร็จเรียบร้อยครับ ปึ๊บ เข้าสู่หน้าเว็บ ในหน้าเว็บเนี่ยก็จะอธิบายนะครับ มีวิดีโออธิบายว่าเราคือใครนะครับ ผ่านมาระยะเวลากว่า 2 ปีนะครับ เป็นยังไง จะได้รู้จักกันมากขึ้น อ่านดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมาครับ เป็นบรรยากาศนะครับของห้องเรียน บรรยากาศของห้องเรียน คอร์สเรียนออนไลน์ที่เราได้มีโอกาสจัดมานะครับ โอ้โห เยอะมากกว่า 20 รุ่นเลย ที่กรุงเทพมหานคร เวียงจันทร์ ปากเซ เชียงใหม่ แล้วก็สุราษฎร์หาดใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่ง ต่อมาครับ เป็นวิดีโอสัมภาษณ์ผู้เรียน ผลลัพธ์จากผู้เรียนครับ เรียนไปแล้ว เป็นยังไงบ้างหลังจากเรียนแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้ส่วนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นคำถามนะฮะ ที่ไปอ่านดูได้ครับ เราไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนทำได้ไหม เราทำงานประจำอยู่ เรียนอยู่ จะทำควบคู่กันได้ไหม จะศึกษาเรียนในเว็บไซต์นี้ได้ไหม ได้ครับ ลองไปอ่านดูเลย นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ของผู้เรียนครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มีหลายรุ่นหลายวัยเลย ต่อมานี่ก็คือคอร์สของเราเน้น Facebook กับ Google เป็นหลักครับตอนนี้ นี่ก็คือสมัครเรียนกับเรานะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ข้อมูลที่เราจะต้องกรอกและยืนยันตัวตน ต่อมาด้านล่างเป็นข้อมูลติดต่อเรา สงสัยอะไรสามารถกรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์ อีเมล แล้วก็ข้อความคำถามมาได้นะครับ แอดมินเราจะตอบกับทางอีเมล หรือไม่ก็อาจจะโทรกลับไปให้ข้อมูลครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่สมัครกันเลยครับ วิธีการสมัครครับ ช่องแรกก็จะเป็นรหัสสมาชิกของ Happy นะครับผม ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องกรอก ใครมีนะครับ กรอกเข้ามานะครับ โอเค โอเคแล้วก็ต่อมาครับกรอกข้อมูลของเราเองครับชื่อนามสกุลเพศอายุ ต่างๆนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเราเอง อีเมลนะครับที่เราใช้อยู่หลักๆเลยเพราะว่าอีเมลนี้จะใช้เป็น username นะครับส่วนรหัสผ่านนี้จะใช้เป็น password ในการเข้าสู่ล็อกอินของ เว็บไซต์วิศวกรออนไลน์ของท่านเองนะครับ โอเค รหัสผ่านตรงนี้นะครับถ้า มองไม่เห็นก็กดดูรหัสผ่านได้ นะครับโอเค นะยกตัวอย่าง ชึบ โอเคครับ เรียบร้อยเลือกจังหวัดที่เราอยู่ครับ แล้วก็แพ็กเกจคอร์สเรียนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตรงนี้นะครับสำหรับ ใครที่มีเพื่อนแนะนำให้ นะครับตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยคอร์สนี้ 5,000 บาท ถ้าสมัครฟรีกดตรงนี้ครับปึ๊บ โอนเงินผ่านธนาคาร แล้วก็กดสมัครเรียน ปึ๊บอัปโหลดตรงนี้นะครับให้อัปโหลดภาพโปรไฟล์หรือภาพประจำตัวตัวเองที่เห็นหน้าที่ชัดนะครับ ต่อมาครับ วันที่ โอนก็คือวันที่สมัครครับ วันนี้วันที่17เดือน05 2020เวลาที่โอนความหมายคือเวลาที่เราสมัครครับ 14:04 โอเคเรียบร้อยกดส่งครับ หลังจากนั้นนะครับรอแอดมินอนุมัตินะครับรอแอดมินอนุมัติ จะใช้เวลานะครับวันรุ่งขึ้นนะครับลองมาตรวจผลดูนะครับถ้าเราได้รับการอนุมัติแล้วนะครับวันถัดไปนะครับเราก็สามารถมาเข้าล็อกอินเลยถ้าผ่านไป1วันแล้วเรายังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับให้เรามากรอกข้อมูลช่องติดต่อเราตรงนี้ครับพิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับแล้วก็ข้อความนะครับว่าท่านสมัครเข้ามาแล้วยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับแล้วเดี๋ยวทางแอดมินนะครับจะตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งเผื่อตกหล่นเนาะโอเค ก็ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ